ตอนนี้ได้โชคจากไหนมา
จากงานค่ะ พอดีขายขายขายประกันแล้วก็ทำเกี่ยวกับอสังหาด้วย
นะโม ใส มโน นอบน้อม พร้อมทำกุเวนจาตุโลกบาล อยู่คนทรอีสานทิพพิมานจาตุม มหาราชิกายมมาลาชาโน ดอกไม้หอมเกขายพร้อมพำสักการะธรรม
ดีค่ะ
อ่า หนูชื่ออะไรคะลูก
อ่า ชื่อเมย์ค่ะ
ตอนนี้ได้โชคจากไหนมา
จากงานค่ะ พอดีขายขายขายประกันแล้วก็ทำเกี่ยวกับอสังหาด้วย แต่งานประกันมาบอกปู่ไว้แล้วก็ขายแล้วก็ได้สำเร็จตามตามที่ขอเนาะ <chuckles>
ค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่า วันนี้พานางรำมาสามท่านเลย
มาถวายปู่เจ้าค่ะ
นะ คุณพ่อคุณแม่มาที่นี่ประจำบ่อยมากที่เห็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ค่ะ ก็ถือว่าท่านโชคดีใช่ไหมในการขอยอดขาย
พ่อพ่อแม่นี่มาแล้วก็ค้าขายดีค้าขายดี
ค่ะ
ค้าขายดีขึ้นทุกเดือน แล้วก็มาถวายประทัดปู่ทุกเดือน
ค่ะ อ่า ฝากเชิญชวนพี่น้องให้ ให้หน่อยค่ะ
ค่ะก็ มากราบสักการะฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานปู่ท่านทองล้นนะคะ เรามีอยู่ในศีลในธรรม มีศีลห้าประพฤติตนดีมีงานการสุจริต ลำบากตรงไหนติดขัดอะไรก็อยากให้มาลองขอพรปู่มาไหว้พระมาทำบุญ สร้างบุญบารมีที่นี่ลองมาขอพรปู่ดูสักครั้ง อาจจะสำเร็จนะคะสำหรับทุกคนก็เชิญชวนค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่า น้องนางรำชื่ออะไรคะลูก สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่อน้องแหววค่ะ
ชื่อน้องแหวว
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ก็มารำที่เนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ก็อยากที่จะเอ่อเชิญชวนทุกคนเลยนะคะ มาร่วมสร้างบุญบารมีด้วยกันนะคะกับปู่เนาะเพื่อที่แบบว่าเราอะจะช่วยกันพัฒนาที่นี่เนาะ วัดkhaochonlom ให้แบบให้ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แต่จะบอกว่าปู่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกคนเนาะมากราบสักการะนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะลูกชื่ออะไรคะ
สวัสดี ค่ะชื่อกอยค่ะ
อ่า
เออชวนเออเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มากราบสักการะ ท่านทองล้นนะคะ เอ่อ อันนี้นะคะ เชิญชวนมาเยอะๆนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะลูก
ชื่อยิมค่ะ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ มากราบสักการะนะคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ อยากบอกว่ามีคนเข้ามาเยอะมาก แล้วก็สมหวังเยอะมาก อยากให้พี่น้องทุกคนนะคะ เปิดใจลองมานะคะศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ